ครับก็มาเจอกับผมอีกวันหนึ่งลุงโง๊ะประสิทธิ์คนเหนือพลัดถิ่นนะครับรายการแบ่งปันวิถีชีวิตความเป็นอยู่วัฒนธรรมประเพณีภาษาเหนือภาษาล้านนา อ่ะวันนี้ก็มาเจอกันสายๆเลยนะครับ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วมาอัดคลิป <laughs> ครับก็เมื่อคืนนอนดึกไปนิดนึงนะฮะเที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่ง เพดานละลงมาแผ่นหนึ่งนะครับเสียงดังสนั่นหวั่นไหวก็เลยลุกมาเคลียร์นึกว่าแมวไล่คบกันแต่ปัจจัยนั่นแหละ ไอ้เพดานมันละนะครับละลงมาละหรือยวะลงมานะครับ ละละคืออะไรคำว่าละหรือยวะในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนาก็แปลว่าล่วงหรือหล่นนั่นเองครับวันนี้จะมาแบ่งปันภาษาเหนือภาษาล้านนาคำว่า ละ หรือยวะก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับถิ่นนะครับแต่บ้านผมใช้คำว่าละนะครับ ละลงมาละก็คือร่วงหรือหล่นนั่นเองนะครับเสียงดังสนั่นหวั่นไหวที่แรกก็นึกว่าแมวไล่กัดกัน <laughs> จะลุกมาไล่นะครับที่ไหนได้นะครับ ปัญหาน่าจะเรื่องเกี่ยวกับกาลเวลา <laughs> กับแรงโน้มถ่วงของโลกนะฮะทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมานะครับครับวันนี้ก็คงต้องมาแบ่งปันภาษาเหนือภาษาล้านนาคำว่าละอะไรก็ตามที่มันร่วงหรือมันหล่นนะครับ ทางเหนือหรือทางล้านนาเขาจะเรียกว่าละหรือยวะนะครับ เช่นใบไม้ร่วงหรืออะไรก็ตามที่มันร่วงมันหล่นลงมานั่นนะครับเขาจะใช้คำว่ามันละใบไม้มันละจนมันเหลือเหลือก็เคล็ดอะไรทำนองอย่างเงี้ยเหลือแต่ก้านนั่นแหละนะครับใบไม้มันหล่นจนเหลือแต่ก้านหรือใบไม้มันร่วงจนเหลือแต่ก้านนั่นนะครับฤดูใบไม้ร่วงนั่นแหละนะครับ ทางเหนือเขาเรียกว่ามันละละนะครับคำว่าละนี่ จะเขียนเป็นภาษากลางยากหน่อยนะครับ <laughs> เพราะภาษาเหนือบางคำนะครับวรรณยุกต์มันก็ไม่เท่ากันนะครับวรรณยุกต์ทางเหนือมัน มีอยู่หกวรรณยุกต์นะครับทางภาคกลางมีห้านะครับห้าเสียงแต่ทางเหนือหรือทางล้านนามีหกเสียงนะครับเพราะฉะนั้น ก็เวลาเขียนภาษา กลางนะครับ มันก็อาจจะไม่ตรงเป๊ะกับทางเหนือนะครับ เวลาผมผมแบ่งปันนะครับครับวันนี้ก็คงต้องมาแบ่งปันง่ายๆประมาณนี้นะฮะอยากฟังคลิปสั้นๆแบบสรุปสรุปคำว่าละแบบสั้นๆนะครับก็ไปฟังคลิปรีวอนุรักษ์ ภาษาเหนือภาษาล้านนาตอนสี่โมงครึ่งนะครับ อยากฟังคลิปที่มีรายละเอียดลักษณะอย่างนี้ ก็มาฟังช่องนี้เลยคนเหนือพลัดถิ่นกับผมลุงโง๊ะประสิทธิ์นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องมาแบ่งปันง่ายๆประมาณนี้นะครับครับถ้าเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะเกี่ยวกับ ภาษาเหนือภาษาล้านนาวัฒนธรรมประเพณีแล้วแต่โอกาสนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องมาแบ่งปันง่ายๆประมาณนี้คำว่าละหรือยวะในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนาก็แปลว่าล่วงหรือหล่นนั่นเองครับสวัสดีครับ